สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการเที่ยวทุกที่
มีเรื่องเล่าพบกับพวกเราสองคนดิฉันพี่ตาต้าค่ะ
ดิฉันพี่ฟีฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่เสือใจกลางเมืองยะลาเลยนะคะ เรามาติดตามและรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็ไปดูมุมเช็คอินของร้านกันนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ outdoor นะคะสำหรับคนที่แบบต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะคะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นส่วนข้างบนนะคะ ที่เราสามารถนำมาถ่ายรูปได้ดูวิวได้นะคะ
ต่อไปนะคะคือเราจะพาไปขึ้นไปดูชั้นสามกันนะคะ จะเป็นดาดฟ้าแล้ว ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของคาเฟ่นะคะก็คือจะมีมุมหลาย ๆ มุมมากค่ะ
วันนี้เรามาแนะนำเมนูของทางร้านเพนเมาส์กันนะคะตามมาเลย ค่ะเมนูของทานเล่นก็จะมีเฟรนช์ฟรายนักเก็ต แล้วก็กระโปะ
อีสาน
อืม
ไก่จ้อ
ในส่วนของเมนูน้ำก็จะมีกาแฟ แล้วก็เมนูนม แล้วก็เมนูชา แล้วก็เมนูโซดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านค่ะ เป็นขนมปังแล้วก็มีท็อปปิ้งไอติมอยู่ข้างบนค่ะ
นี่เลยอะมิโนมอฟมีกรดอะมิโนจำเป็น เก้า ชนิด
เดี๋ยวครับ เห็นเป็นโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพราะนี่คือโฆษณาที่มาจากกล้ามเนื้อทุกมัด ของผู้กำกับที่ร้างลาวงการไปกว่า ยี่สิบ ปี
ใช่ฮะ ชื่อเอ๋ยปีนี้อายุ ห้าสิบเจ็ด เราชอบงานถ่ายรูป ช่วงนั้นก็เลยเข้าไปสู่วงการโฆษณา แล้วก็หยุดทำโฆษณา ไปทำงานสารคดีอยู่ยาวนานเนาะโฆษณาคือสิ่งหนึ่งที่คิดถึงมากเออ
อะมิโนม็อบคือกรดอะมิโนที่คืนความแข็งแรงให้ผู้สูงวัย เราจึงได้ชวนพี่เอ๋ยคืนวงการ กลับมาปลุกไฟทำโฆษณาอีกครั้ง เพราะจะมีใครเข้าใจวัยเก่าได้เท่าพวกเขาเอง
พอ อะมิโนมอฟชวนมาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้มาคิดช็อตแต่ละช็อตเราจะได้มาใช้ energy ของเราทำงานกับทางทีมเอเจนซี่ว่าเฮ้ยถ้าจะขายงานมันต้องนะคมคายแบบนี้มีเหตุมีผลมีอารมณ์แบบไหน คอนเซปต์หนังเรื่องนี้ฮะคือ Drink Food จริงๆผมแค่เห็นแม่เคี้ยวนานๆเคี้ยวอาหารจะเป็นน้ำผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาลองทำเป็นคอนเซปต์หนังเพื่อแซวแม่แซวยาย
ชีวิตของยายใช้เวลาไปกับการเคี้ยว
เช้าวันถ่าย เฮ้ยได้กลับมากับชีวิตอาจจะ สามสี่สิบ ปีก่อนนั่นแน่ใช้ได้ อารมณ์ดี คือตั้งแต่เช้าเนี่ยจริงๆตื่นมาก็รู้ตรงๆนะมาก่อนผู้ช่วย <laughs> เพราะรู้สึกว่าอยากมากองโฆษณาไม่ได้มากองแบบนี้นาน เจอแบบ energy ของคนทำงานดีๆการเห็นทีมพลังของคนเนี่ยทำงานในบทบาทตัวเองอย่างเต็มที่มันทำให้เรามีความสุขไปด้วย โอเคครับแรปครับผม ขอบคุณครับ
เขาว่ากันว่าชีวิตไม่ได้จบที่ลมหายใจ แต่จบเมื่อคุณหยุดใช้ชีวิต
การได้เป็นผู้กำกับโฆษณาเนี่ยนะครั้งหนึ่งมันเป็นความฝันแต่พอเป็นวันนี้เราได้มีโอกาสกลับมาใหม่แค่นี้จริงๆก็คือเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตในวัยนี้เนาะ อย่างในหนังมันก็จะบอกเรื่องนี้ว่าอะไรก็ตามสิ่งที่สำคัญคือการที่เราได้มามีชีวิตร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็มีความสุขร่วมกัน ก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองแข็งแรง
มาใช้ชีวิตให้มีชีวิตกันนะครับ
ค่ะค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับอ่าบาริสต้าของคาเฟ่พินมัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะโอเคค่ะ
ร้านพิมมัน
วันนี้นะคะเราก็มีคำถามที่จะถามพี่นะคะว่าจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านเนี่ยทำไมแบบอ่าจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านเนี่ยเป็นเป็นยังไงทำไมแบบถึง นำเสือเป็นจุดขายของร้าน
อ่าต้องกล่าวตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าร้านเนี้ย ก่อนที่จะเปิดร้านเรามีเสือเราเลี้ยงเสือไว้อยู่แล้วแล้วก็เราขึ้นทะเบียนเป็นใบอนุญาตสวนสัตว์อะไรเรียบร้อยหลังจากนั้นอ่ะ เรามาเปิดคาเฟ่ ตอนแรกๆเราเปิดเพื่อให้เพื่อนๆมาสังสรรค์มานั่งดื่มกาแฟกันเฉยๆแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ หกเดือนประมาณนั้นเราก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะถามว่าร้านเนี่ยเอ่อเปิดตั้งแต่ตอนไหนเปิดเมื่อไหร่ค่ะ
เราเปิด ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่อ่าจนถึงสองทุ่มแล้วก็ปิดทุกวันศุกร์
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็อ่าการค้าขายส่วนมากอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนแบบวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงาน
เอ่อลูกค้ากลุ่มหลักๆก็จะเป็นวัยทำงานคนในเมืองมากกว่าเพราะว่าเขาชอบบรรยากาศของเราเขาเหนื่อยจากงานที่ทำมาทั้งวันแล้วก็อยากมานั่งพักผ่อนอ่าในธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยท่ามกลางธรรมชาติเสียงสงบๆฟังเพลงเบาๆเพราะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นประมาณรุ่นน้องๆนี่แหละที่มาบ่อยๆเด็กนักศึกษาเสียส่วนใหญ่
ค่ะแล้วก็คอนเซปต์ของร้านนี้คืออะไร
คอนเซปต์เหรอคอนเซปต์ก็จะเป็นคาเฟที่อยู่กลางป่าที่เงียบสงบแล้วก็หลักๆก็อยากให้ลูกค้ามาสัมผัสธรรมชาติมากกว่า
แล้วก็เมนูเมเมนูแนะนำหรือว่า signature ของร้านอาจจะมีอะไรบ้าง
Signature ของร้านก็จะเป็นเมนูกาแฟแล้วก็เรามีเมนูม็อกเทลเมนูม็อกเทลเราก็จะเสิร์ฟด้วยแก้วสวยๆแบบนี้เมนูม็อกเทลก็จะเป็นโทนอ่าน้ำผลไม้มากกว่าให้ความสดชื่นใช่
ค่ะแล้วก็บรรยากาศหรือว่าการตกแต่งร้านเนี่ยอ่ามีแรงบันดาลใจมาจากอะไร
แรงบันดาลใจในการสร้างรูปแบบร้านแบบเนี้ยคือเพื่อนผมที่เป็นเจ้าของร้านอะเขาอยู่เมืองนอกแล้วก็เขาเห็นร้านแบบเนี้ยเมืองนอกมันสวยแล้วก็กลับมาเมืองไทยปุ๊บเขามีที่เขาก็เลยสร้างเป็นอาคารทรงเขาเรียกว่า A-frame ซึ่งข้างบนนี้ถ่ายรูปสวยมาก
ค่ะแล้วก็อ่าเวลาที่อ่าลูกค้ามาค่ะก็คือเหมือนกับว่าสถานที่จอดรถแบบเนี้ยมีความสะดวกมากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อจะบอกว่าสะดวกมากๆมันก็กระไรอยู่นะมันเป็นทางขึ้นเขาแล้วก็ถ้าขึ้นมาได้ปุ๊บเราจะมีที่จอดรถกว้างข้างบนนี้ใช่เรามีสองทางเข้าทางแรกไม่ต้องขึ้นเขาทางที่สองก็คือทางขึ้นเขาสามารถ search ดูใน Google Maps ได้นะครับแล้วก็ TikTok ร้านเราก็แนะนำเส้นทางอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็อ่าร้านเนี้ยนะคะอ่าเหมาะสำหรับการทำงานหรือการอ่านหนังสือสำหรับนักศึกษาไหมคะ
เหมาะครับเพราะว่าเรามีห้องข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นห้องเราเรียกว่า co-working space ก็คือห้องที่สามารถเข้าไปอ่านหนังสือทำการบ้านอะไรแบบนี้ได้มีแอร์มีอ่าที่เสียบปลั๊กอะไรต่างๆ Wi-Fi ก็บริการพร้อมครับ
อ๋อค่ะแล้วก็อ่าทำไมถึงเลือกที่จะเปิดร้านห่างไกลจากตัวเมืองคะ
ถ้าถ้าร้านแบบเนี้ยอยู่ในเมืองมันอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสเกลร้านขนาดใหญ่แล้วก็ถ้าอยู่ในเมืองมันก็จะไม่ได้บรรยากาศแบบนี้ใช่ครับเราก็เลยเลือกที่จะเปิดอยู่ชานเมืองมากกว่าห่างจากตัวเมืองอ่าตัวเมืองประมาณสิบอ่าไม่ถึงสิบสิประมาณสามกิโลน่าจะได้นะสามกิโลประมาณ
แล้วก็พี่มีวิธีแบบ save ลูกค้าจากเสือยังไงแบบ
หมายความว่า save ความปลอดภัยหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ save save ความปลอดภัย
คือข้างในโซนสวนสัตว์อ่ะอ่าตรงกรงที่เราเลี้ยงเสือเราทำกรงสองชั้นปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะแล้วก็ผลตอบรับเนี่ยตั้งแต่ได้เปิดร้านคาเฟ่มานี่ก็คือ ผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีครับดีดีมากเลยเพราะว่าร้านเนี่ยปีนี้เข้าปีที่สามแล้วแล้วก็ซึ่งณตอนนี้ปัจจุบันก็ยังมี ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆมีทุกวัน เสาร์อาทิตย์ก็ถ้าเป็นวันหยุดอะไรเงี้ยลูกค้าจะเยอะเป็นพิเศษ
แล้วก็มีแผนในการขยายธุรกิจหรือพัฒนาเมนูใหม่ในอนาคตไหมคะ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนเพราะว่าในอนาคตตรงนี้เราจะผลักดันให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเราจะมีรีสอร์ท มีสถานที่ต่างๆอาคารแบบทรงแปลกๆรับรองว่าคุณจะไม่เห็นในสามจังหวัดแน่นอนใช่
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คือ ต้องขอบคุณพี่บาริสต้ามากๆเลยที่ให้คำความรู้หรือว่าองค์ความรู้ต่างๆผ่าน โซเชียลในวันนี้ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดี
ยินดีต้อนรับสวนสัตว์ยะลา
พร้อมไหมเอ่ยเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ไปกันเลย
อันนี้ก็จะเป็นนกยูงนะคะ
สวยมากเลย
ว้าว อันนี้ก็คือ พี่บาริสต้าของเรากำลังให้อาหารนกยูงนะคะ อืม อันนี้ทางนะคะทางทางไปก็จะลึกลับหน่อยนะคะ อ๋อฝั่งซ้ายนะคะ ว้าว
ค่ะนี่ก็จะเป็นเสือโคร่งนะคะชื่อว่าน้ำหลากค่ะ
อาไปอีกทีอาไปอีกที
อ่าตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นเสือดาวนะคะชื่อพริกหยวกอายุ แปดเก้า ปีนะคะ
ให้ประมาณวันละยี่สิบห้ากิโลทั้งหมด
พริกหยวก บรรยากาศก็จะอยู่บนภูเขาเลยค่ะต้องปีนเขาขึ้น
ตัวนี้ก็จะเป็นเสือดาวตัวเมียนะชื่อพอลล่า อายุประมาณไล่เลี่ยกับตัวผู้เหมือนกัน
ไม่ใช่หรอก น้องน่ารักมากเลยนะคะ
ตัวหน่อย
น้องน่ารักมากเลยนะคะมีการเล่นตัวนะคะ
หนูอยากได้พ่อที่ดีกว่านี้ พ่อที่ไม่เป็นใบ้ พ่อที่เหมือนคนอื่น พ่อที่ได้ยินในสิ่งที่หนูอยากบอก พ่อที่พูดได้ แล้วก็เข้าใจหนูได้
อย่าให้ลูกเป็นอะไรนะคะหมอ
บางที อาจจะไม่มีพ่อที่ดีที่สุด แต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุด ดูแลคนที่ดูแลคุณ
ไทยประกันชีวิต
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับใครที่อยากจะมาคาเฟ่นี้เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดคาเฟ่
ไว้ด้านล่างนะคะ
ด้านล่างนี้นะคะ
แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย